พวงเท่าไหร่ครับ
ไม้คายหน่อไม้ลวกหน่อไม้เผาจ้า
เอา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 สองพวง
หน่อไม้คายจ้า
อืม
ยี่สิบบาทครับ ยังอยู่ที่ยี่สิบบาท
เอาชุดเงี้ย
ห้าสิบบาท
เอา
ห่อละห้า
เอาข้าวเหนียว เหนียวว่าอันเดียว อันนู้นอาสิบอ่ะ
พี่หาอะไรดีแต่ว่าร้อยเดียวสองโลร้อยห้าสิบเลยพี่ต้องได้ย่างได้จ้า
อายบ่แม่นหาแต่ บ่มีมนต์แต่งไปเล่าให้คนลืมข่าวโทษความหลัง งานผู้เที่ยวไปบน ไปลงคำมนของคนมีตัง เขาเด็ดนังไปไปต้มยำ ฟ้างามยามแรงทางทุ่งหนองหาเป็นสีสดโศกฝากใจกับโนไปบอกคนงาม เจ้าสีนานวลของไทย กันบ่ลืมไหลหักและถ้อยคำอยากให้กลับลำอยู่ทุ่ง หนองหา
สี่สิบบาท เราไม่ได้รับโอนไม่ได้กลับมาไงยี่สิบบาท ยี่สิบนู้นสามสิบ เก้าสาม ร้อยเจ็ดสิบ
อ่า